นพเดช แดงเขาทรายครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
อาทิตย์หนึ่งได้
ก็โควิดนี่ได้หยุดไหม
หยุดอยู่ครับ
ก็หยุดอยู่แล้วเราก็เข้าค่ายนี่ตอนไหน
ครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วครับ 2-3 อาทิตย์ครับ
อ๋อ 2-3 อาทิตย์ก็คือก็เข้าค่ายเลยพอรายการออกนี่เข้าค่ายเลย
ครับผม
แล้วช่วงที่หยุดนี่เราไปไหนบ้าง
ทำงานครับ
อ๋อไปทำงานมาทำอะไรตอนนั้น
ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ครับ
อ๋อก็เลยไปฆ่าเวลาไปก่อนเนาะแต่พอมวยมาเราเข้าค่ายเลยก็เลยหยุดงานเลย
ครับผม ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
160 กว่า
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอโจ๊กเกอร์
ครับ
เคยเจอกันมา ครั้งหนึ่ง
ครับผม
วันนั้นเจอกันที่ รังสิตใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เขาหรือไง
พลิกแพ้
อ๋อเบียดกันมาแล้วไปพลาด
เบียดครับ ครับผม
แพ้เขาลูกไหนวันนั้น
ก็ ลูกหัก ปัดแล้วเขากรรมการเตือน
อ๋อเลยพลาดเลย
นิดเดียวครับ
ลูกเดียวเลยเสร็จเลย
ครับผม
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เหมือนเดิมครับ เดินแลกเขาเหมือนเดิม
ของเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ไม่ค่อยมี
ก็คือวันนี้ว่าน่าจะฟัดได้
ครับ
ยังไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
3 โล
แล้วอย่างเราซ้อมที่นี่ใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็คีรีหลวงก็พยัคฆ์คีรี แล้วก็
ก็คือพวก
ไปปล้ำฝนหลวง
เอาไปปล้ำที่นู่นด้วย
ครับ
ก็เอาตัวใหญ่ว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้วอย่างวันนี้เรา เมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ 7 ขีดครับ
ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ
7 ขีดที่ประมาณ2 ปอนด์ป่ะ
ครับผม ราวๆนั้น
ได้ นะแต่ก็ไม่มีปัญหานะสบายๆ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือชินอยู่แล้ว
ชินแล้ว
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
จำไม่ได้ครับ
ก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะอยู่ครับ
อย่างล่าสุดก็คือที่แพ้เข้ามานี่เลยแล้วก็หยุดเลย
ใช่ครับ ครับ
ไฟต์นี้เลยมาล้างตา
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ ช่วยพี่น้องช่วยฝากพี่น้องช่วยเชียร์ด้วยนะครับจะเอาชัยชนะมาให้ได้
ไฟต์นี้ต้องล้างตาให้อยู่นะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชาย